เหรอ
ฮะดู ดูคำไหนถึงเอามาบวกกันเป็นห้าสิบห้าดูคำไหนครับ
ตอนแรกหนูตอนแรกหนูนึกว่าเอามานั่นเขาเรียกอะไรวะไอเอาลบเออใช่
ดูคำไหน
หนูคำนั้นอะครู
คำไหน
เพิ่มอีกกี่ชิ้นเหรอเออ
เพิ่มอีกชิ้นไง
ใช่ครู
แล้วจะไงอ่ะอธิบายหน่อยดิ
แล้วหนูก็ เอามาลบกัน ลบกัน เอ็งบอกบวกไม่ใช่ไง เอ้ย
เธอจะไปทายกูไม่เข้าใจอ่ะ
เอามาบวกกันครู
เอาไปตองเร็ว ตอบข้อสี่เพราะ
เจ็ด
ไปตองตอบข้อสี่เพราะ
มั่ว
อันนี้เอาครูถือว่าเธอมั่วเอาเธอมั่ว ตอบข้อสี่เพราะ
หนูตอบหนึ่ง
เพราะ
ใครไม่
เพราะ
เอาคำตอบ อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ เฮ้ยเอาไปใช้เอาไปรีดเดี๋ยวไปใช้ตู้เย็น เฮ้ยดัดแปลงใช่ปะสมมติเอานี้แล้วเจาะ
ยากไหมใบตอง
แต่นี้ดัดแปลงให้มันเป็นผงแล้วก็เจาะก็ทำอย่างเงี้ย
ยากเหรอ อะอะไรนะไม่ไม่ไม่ เอาจำนวนทั้งสี่มาบวกกันเอาเลยนะ
ต้องเอามาจากลูก
โอ้ยทำไมพูดค่อยจังวะเอาอะไรนะ
ก็กินนมมาด้วยนะ
เอาจำนวนเลยนะ จำนวนนักเรียนบวกกัน จำนวนนักเรียนป หนึ่งถึงป สามบวกกันใช่ไหมอ่าบวกกันบวกหนูบวกได้ไหม เอาจำนวนนักเรียนบวกกัน มีคนบอกทำไมต้องบวกกัน บวกกันทั้งหมดสามตัวนี้ เอานักเรียนฟังครู
ให้ครูมามาบวกเหรอ
ทำไมต้องบวกกันอีทัก
มันจะได้มันจะได้คำตอบแล้วได้ได้คำตอบขึ้นมาแล้วเอามาลบห้าสิบห้าชิ้น
ได้คำตอบอ่าเพราะว่าเธอก็ลองอ่านโจทย์ดิคุณครูครูเจนทำขนมห้าสิบห้าชิ้นทำขึ้นมาห้าสิบห้าชิ้นเรียงเลยนะต้องการแจกขนมให้กับนักเรียนป
จะกลายเป็นคำตอบ
หนึ่งป สองป สามทุกคนแจกทุกคนโอเคแจกทุกคนต้องใช้คนกี่คน ใช่ไหมป หนึ่งถึงป สามแสดงว่าต้องมาบวกกันแล้ว สันนิษฐานของใบตองที่บอกว่าบวกกันถูกต้องนะถูกต้องนะ
ครูเอาครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนช่องได้ไหม
พอพอ เอาแล้วแล้วเรามาบวกกันสมมติว่าบวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันเป็นไหมเนี่ย
หนูบวกหนูเอาตั้งลบแล้วหนูก็บวก
บวกกันเป็นเท่าไหร่สิบห้าทดหนึ่ง
ลบหนึ่ง
มันไม่ได้ยากนะดูนะครับบวกสองตัวก่อนนะครูทำนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้ว บวกกันเป็นบวกทดด้วยเป็นห้าห้าสิบห้ามาบวกกับยี่สิบห้า ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์ทดหนึ่งบวกทดด้วยเป็น
เจ็ด สิบเจ็ด
บวกกันบ่อยๆเนี่ยบวกทดได้เจ็ดบวกทดแปดสิบแสดงว่าปหนึ่งถึงปสามรวมกันกี่คน
แปด
แปดสิบคนแล้วเขาเอาขนม ทำขนมมาห้าสิบห้าชิ้นต้องการแจกคนหนึ่งถึงปสามคนละสองชิ้น เขาทำมาแค่ห้าสิบห้าเองมันไม่พอมันต้องไปแจกแปดสิบคน เขาต้องทำเพิ่มกี่ชิ้นเอ้าทำเพิ่มกี่ชิ้นครับ
ยี่ห้า
ก็เอามาจากเอาอะไรมาทำกันทำอะไรกัน
เอามาเอาแปดสิบมาลบ
เอาแปดสิบเอาจำนวนที่เราต้องการเนี่ย
เอามาลบห้าห้า
เอามาลบไอ้ที่มันมีอยู่เนี่ยจะเหลือที่ทำเพิ่มแล้วเนี่ยหลักการง่ายๆครับ หรือไม่ก็นึกในใจนึกถ้าคนมีเขาเรียกว่ามีกระบวนการการคิดคำนวณในสมองเนี่ยมันจะรู้เองเลยมันจะรู้ว่าอันนี้ตั้งในลบอันนี้คิดบ่อยๆทำบ่อยๆใช้บ่อยๆสมองเนี่ย มันจะทำให้เราเก่งขึ้น ลบกัน ได้เท่าไหร่ครับ
ลบกันได้ยี่ห้า
ไหนกูตัดข้อนี้ทิ้งแล้วเนี่ยเพราะมันลงท้ายด้วยศูนย์
โอ้
เห็นไหม
หนูผิดเลยห้า
ตัดทิ้ง มันต้องลงท้ายด้วยห้าเพราะนี่จะไปถูกยืมมาเป็นสิบสิบลบห้าเหลือ
ห้า
ห้าดันเป็นห้าเหมือนกันหมดเลย
เริ่มแล้ววิ่งเริ่มแล้ว
อ่ามันก็ต้องไปต่อ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นแปดมันถูกยืมไปแล้วเหลือเจ็ด
แปด เจ็ด
ลบกันเหลือ
ห้าเจ็ดสองครับ
เหลือสองเป็นยี่ห้าตอบข้อนี้ไม่มีใครตอบสักคน
ขออนุญาตไป
ครับ
หาผู้ปกครองเด็ก
ได้ครับ
ที่ค่ะ
เชิญครับ โอเคยี่ห้าเห็นไหมครับกี่ท่านก็ยังผิด นะครับ
ผิดแล้วห้ายี่สิบหกอะเนาะ
เอาต่อยี่สิบเจ็ด